รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจัดกิจกรรมหลักสูตรดูแลใจเสริมทักษะการให้คำปรึกษา
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ อาจารย์ที่ปรึกษา และบุคลากรงานแนะแนวการศึกษา เพื่อพัฒนาอาจารย์ที่ปรึกษาและบุคลากรแนะแนว ให้มีความรู้ มีทักษะความเข้าใจที่ถูกต้อง ในการให้บริการคำปรึกษา เนื่องจากสภาวะจิตใจของวัยรุ่นในปัจจุบัน มีสิ่งเร้าจำนวนมากเข้ามากระทบในชีวิตประจำวัน อาทิ การวางแผนการเรียน ปัญหาครอบครัว การคบเพื่อน ปัญหารักในวัยเรียน รวมถึงการกดดันจากตนเองและครอบครัว ซึ่งอาจทำให้เกิดสภาวะเครียด และต้องการการให้คำปรึกษา ดังนั้นการส่งเสริมทักษะการให้คำปรึกษาจึงเป็นสิ่งสำคัญ ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรัทธาแข่งเพ็ญแข ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา เป็นประธานในพิธีเปิดงาน และผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตรีหญิงดรพนมพรพุ่มจันทร์ และนายแพทย์นรวีพุ่มจันทร์ เป็นวิทยากรบรรยายเรื่อง ธรรมชาติของอารมณ์ จิตใจ จิตวิทยาวัยรุ่น และพื้นฐานการให้คำปรึกษาทางจิตวิทยาเบื้องต้น ซึ่งมีอาจารย์และบุคลากรเข้าร่วมจำนวน สามสิบสี่ คน ณ ห้องประชุมดีฮอลล์ ราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศร์ ดันธนาศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน